สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพลายสองห้าทุกๆท่านเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะต่อเติมโรงช้างนะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะก็ตั้งแต่ได้สะสมคะแนนนะคะมาหลายวันหลายอาทิตย์แล้วเนาะนี่นะคะก็พอได้คะแนนส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะตั้งเสาไว้นะคะนี่นะคะก็ นี่นะคะก็ช่างก็มาทำวันนี้วันแรกนะคะ มาขุดหลุมเทปูนนะคะ ที่เตรียมว่าจะตั้งเสานะคะไม่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้เนาะจะได้ตั้งเสานะคะ นี่นะคะก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาชมมาติดตามนะคะ พวกเราช่องพลายเสาห้านะคะ นี่นะคะน้องๆช้างทั้งสี่เชือกนะคะ ก็จะหันหน้าหันหลังกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะคะ เราก็ต้องผูกเขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะไม่ใช่หรือยัง แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบเราจะมาผูกโซ่เขายาวๆก็ไม่ได้นะคะ จะมาผูกแต่ขาอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะก็ ต้องล็อกคอด้วยนะคะ นี่นะคะก็ ชี้แจงให้ฟังนะคะเนาะ กลัวแม่แม่ เอฟ ซี ว่าอ๋อทำไมผูกสั้นเนาะ นี่นะคะ เพราะว่า ช้างแต่ละตัวก็ดื้อกระซนนะคะ นี่นะคะ ก็บางตัวเขาก็จะหวงกินอาหารนะคะ ดูนะคะอาหารเต็มเลยนะคะ นี่นะคะเสาห้าอันนี้จะเป็นน้องพลอยนะคะ น้องพลอยกับนำโชคนะคะ นี่จะเป็นเสาห้ากับพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ คู่กันนะคะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะที่ว่าเราจะต่อเติมโรงช้างนะคะ เราก็ได้ของงบประมาณนะคะไลฟ์นะคะ ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณเนาะ ก็ รวมๆทีแล้วรวมๆไปแล้วนะคะ เพราะว่า ช่างก็รวมทั้งค่าช่างค่าอะไรไปแล้วเนาะ ก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นเศษๆนะคะ นี่นะคะ แต่เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่มีงบประมาณนะคะ ที่ว่าจะต่อเติมโรงช้างเนาะให้ได้แบบ เสร็จภายในอาทิตย์หนึ่งเนาะอย่างนี้เราก็ไม่มีนะคะ เราก็ไปเรื่อยๆเนาะเราก็บอกกับช่างเขาว่าให้แค่มาตั้งเสาก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะไลฟ์ขอคะแนนนะคะ ไลฟ์สดนะคะขอคะแนนนะคะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ป้อนอาหารช้างนะคะ ทางออนไลน์นะคะ ก็จะเอามาต่อเติมโรงช้างนะคะ เพราะว่า เราก็เป็นช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะคะเนาะที่ไม่ค่อยมีคนติดตามเยอะเท่าไหร่นักนะคะ เราก็เลยได้มาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าช้างเราก็เป็นช้างตกงานนะคะที่ หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้มาช่วยเหลือเนาะถ้า นี่นะคะ อิฐหินปูนทรายนะคะ ก็สั่งมาเทแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็สั่งอิฐนะคะไอ้สั่งหินนะคะ หินหนึ่งคิวกับทรายหนึ่งคิวนะคะเอ่อช่างก็บอกว่าให้สั่งปูนมาก่อนนะคะ ประมาณสี่ถุงนะคะ ไม่รู้ว่าจะเหลือจะได้สั่งอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ต้องรอช่างบอกนะคะ นี่นะคะ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า ร่มที่เรามีอยู่นะคะ มันก็ ไม่พอที่จะให้น้องช้างได้อยู่ทุกเชือกนะคะ ได้เข้าอยู่ทุกเชือกเนาะเราก็เลยต้อง อยากขยายนะคะ อยากจะขยายโรงช้างนะคะ แบบให้น้องๆช้างทั้งสี่เชือกได้อยู่ร่วมกันทั้งสี่เชือกเลยนะคะ เต็มทุกเชือกนะคะ นี่นะคะก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ช่างกำลังทำงานอยู่นะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่เนาะ นี่นะจ๊ะฝากด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะปะปะปะ โอ้ย ไอแกนรถไซ นี่นะคะ อ๋อเนาะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ เข้ามากดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ ให้กับพวกเราช่องพลายเสาห้าด้วยนะคะ นี่นะจ๊ะ อัปเดตสถานะให้ชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ